<laughs> ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ นี่มีอันนี้ด้วย มีเขี้ยว
เกิดอุ้ย
ที่วัดตะแบกนะคะ วัดตะแบก ก็เรามาดูบรรยากาศของช่างนะคะ แล้วก็พระสงฆ์นะคะ กำลังช่วยกันรื้อนะคะ รื้อถอนนะคะ เสา โอ้ ก็เสียหายเยอะเลยค่ะ FC กุฏินะคะ
กลิ่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กุฏินู่นนะ ไปแบบ
ยังไงก็
ใครอยากสนใจนะคะ FC คนไหนที่สนใจอยากร่วมบริจาคให้กับพระพุทธศาสนานะคะ บริจาคบำรุงพระพุทธศาสนาของเราได้นะคะ สอบถามเข้ามาทางเพจได้นะคะ จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ FC ที่อยากร่วมนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอลำดวนนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ วันเกิดเหตุเราก็ไม่ได้มานะคะ เราไม่ได้มาหรอก แต่เรานี่ พอดีเราก็ผ่านมาทางนี้แหละ เราก็เลยแวะมาดูวัดหลวงตาสักหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็นับถือนะคะ นับถือท่าน นับถือหลวงตาเนาะ เคารพท่านนะคะ ตอนนี้หลวงตาก็อยู่นี่นะคะ หลวงตาแก่นก็อยู่นี่เหมือนกัน กับหลวงตาเต๊ะนะคะ มาดูมาช่วยนะคะ เว้ย ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ คนละ 5 บาท 10 บาทนะคะ ได้หมดนะคะ เราก็จะเอามาร่วมบริจาคนะคะ ให้ เราจะเป็นสะพานบุญให้นะคะ กับ FC นะคะ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ นี่ก็กำลังเก็บเคลียร์สถานที่เลย ไป เจ้าถิ่นนะ อันนี้เจ้าถิ่นเนี่ย เจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้ หลวงตาบอกว่าเวลาพระสวดทำวัตรนะคะ ก็จะไปนอนฟังอยู่ข้างใน พอพระสวดเสร็จทำวัตรเสร็จ เขาก็จะออกมานะคะ เหมือนเขารู้เรื่องนะคะ เขารู้เรื่องเนาะ เขาก็อยู่กับวัดตลอด ตาสั่งห้ามเลยนะว่าปีใหม่นี่อย่าไปไหนไกลนะ ต้องอยู่บริเวณวัดนะ ระวังนะปีใหม่เนาะ อีกคันหนึ่ง ก็เอาไปที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างวัด ก็ต้องถอนตอถอนเสานะคะ ออกให้หมดนะคะ ไม่ได้กลบนะคะ ก็ต้องถอน เดี๋ยวจะต้องใช้แมคโครนะคะ มาถอนออก มาดึงออก โอด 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 อะไร อุด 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 ดู โอ้ย หาของกินบ่ ฮะ อ้วน <laughs> อ้วนตุ้ยหนุ่ยหาของกิน <laughs> ฮ่า หลวงพี่ก็ต้องขับเองนะ ดูสุดยอดนะคะ แต่ละองค์แต่ละท่าน โอ้ย ช่างเอียวไปขับรถให้หลวงตา นี่ค่ะ ก็ โอ้ เห็นแล้วก็เศร้านะคะ หดหู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องมาบูรณะทำกันใหม่ สร้างกันใหม่
ทำไมไม่รู้ จะเอาตุ๊กตามิชลินทำอะไร
<laughs> นี่เดินวนอยู่นี่แหละ <laughs> กี่ไม่ให้เหลา
เอ๊ะ ออกมา ออกมา ออก
ตุ๊กตาในปิ้งปิ้งของไหนอะ
วันนี้เราก็
ฝนตก ฝนตกถึงนี่
ทำไมฟ้ามันยังไม่เห็นตก วันนี้เราก็จะมาเก็บกระดูกกันนะคะ
เก็บกระดูกเก็บเพื่อ ยิงผมยิงกับ
ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ เสาก็กำลัง เดี๋ยวก็ต้องหาวิธีเอาเสานะคะ ดูว่ายังไง อ่ะค่ะ FC ก็นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศหลังจากเนาะ ไฟนะคะ ไฟฟ้าลัดวงจรก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเคลียร์นะคะ โอ้ ดูใบไม้นะคะ นี่โสนหมดเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากร่วมสมทบนะคะ ได้นะคะ จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันนะคะ ได้ อ่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC สู้ๆ นะคะ อันนี้ก็ทางด้านพระพุทธศาสนาของเราเนาะ